ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านแม่หอมหวนนะครับผม เพื่อมารับชมรับฟังแนวทาง เพราะว่าใกล้จะถึงวัน โชควันลาภแล้วนะครับผมเราก็มาตามแนวทางนะครับเพิ่งจะได้มาวันนี้เพิ่งจะได้มาครั้งแรกนี่แหละครับเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงลานจอดรถของ แม่หอมหวนบ้านแม่หอมหวนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทางของแม่หอมหวนนะครับว่าจะมีแนวทางมาฝาก FC ตัวไหนนะครับผมมาเดี๋ยวมารับชมรับฟังกัน
ยัง เอ้า อะ ไม่มอนเด้อพ่อไม่มอนเด้อท่าน ไอ้เมื่อนี้ไปฟังเด้าแบบมวน วัดปู่เททองมามวนคักเลยว่าสิร้อยเต้นอยู่ ผู้ร่างคนกับเกิบอยู่ ว่าสิเต้นเอ้ยกับสิผ้าเกิบลงอีก เพราะเอิญท่าไม่นั่งหลัง ถ้าเกิดพังรุดหน้ารุดหลัง ว่าสิร้อยเขาไปเต้นอยู่ เดี๋ยวยังว่าหน้าถามเดี๋ยวปาก อ่ะ ไม่ว่อนว่าท่านพ่อ ว่าไอ้ปักเสียเอง กับไอ้น้ำกองกอง เดี๋ยวว่ากับพ่อไว้แล้ว พ่อสิให้ต้นเงิน ต้นกาเราคือ ว่าถวายพ่อเมื่อไหร่ พ่อบอกว่าวันที่29
ครับ
วันที่29หมดมือหมดเป็น จะเป็นมื้อฉันวันนี้วันที่29ลูกหลานแบบนี้บุญมาห่วงมาสั่งน้ำกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
มาถึงมา มา อันนี้เรื่องภาวะ
ค่ะ
ของไอ้นั่งกองกอย พ่อเอฟทีว่ากัน
ค่ะ
เอฟทีก็อยากร่วมทางนะมาจาก
ครับ
อนุโมทนาสาธุบุญน้ำบุญน้ำร้าน ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตาปู่คุ้มเจ้าที่เจ้าทัศเจ้าบ้านเจ้าช่อง มาเป็นทักษิณพยานว่าลูกหลานได้มามีบุญร่วมทางพระพุทธศาสนา ถวายปู่ตาแล้วปู่ตาเป็นผู้รักแล้วลูกเด้อ
ครับ
หายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานชูผู้ทุกคนเอา ห่างไม่ดีได้แล้วลูกเด้อ
สาธุ
จ้า
ฟาดกันเอาได้เฮียไหลเถาผู้ใดก็ได้ เอาอันเอื้อมน่ะพอเฮีย เอาเงินทอง พวกน่ะเฮียมาพอลูกก็ว่าที่ประชันมา เอาอาหารการกินมาคือแฉบแถวหลัง
ครับ
ปูอีหยังคือมีไข่
<laughs>
ไม่ไข่ป่
ปูมาปู
ป่าเทปูมา
จ้า
มันถือว่าชนมาเนาะ
<laughs>
ชื่อกับชื่อว่าปูมาเฉพาะมันโตไงเนาะ
ครับ
จ้า
ปูมาไม่ใช่ปูนานะว่าฉัน ปูหน้าปูน้อยๆเนาะ
ครับ
จ้า
ต้องกินกับน้องไม่ชม ชื่อใช้น้องไม่ชมแถบดิปูหน้าปูน้อยๆหูจักปะ
จ้า
ครับ
ชื่อน้องไม่ชมแล้วค่ะลวกกินกับ เขาท่า
อืมจ้า
หาน้ำข้นกินดิ ว่าต้องต้มว่าต้องลวกว่าฉันมันถือเป็นพญาติว่าฉันกินดีมาละดีแล้วว่าฉันว่า เอาดีแล้วดีแล้วมึง ใจไม่เหมือนว่าหัวถางทางพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อ พระถังกระจายกับกำลังถือเริ่มถาง ปูอนันตนาคราชเชื้อโกธนาคราชกับกำลังถือแล้ว ด้วยบุญบารมีของอีนักหลา ได้ผ้าโมเหตุโมถางแล้วลูกเด้อบุญหลายฉายเงาจังไรถาง บุญบ่หลายฉายบ่เงาถางกับบ่แล้วเด้อลูกเด้อผู้ลังคนก็ตายก่อน ผู้ลังคนก็ถางบ่แล้ว ผู้ลังคนก็เบิดเงินก่อน เพราะว่าหนัง ด้วยสาเหตุใด เพราะว่าการกระทำของตัวเอง ทำดีปฏิบัติได้ปฏิบัติชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างการที่เกิดได้โตจากของบารมีการที่เกิดแล้วลูกเด้อให้มันถือมันต้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกต้องคล้องนั่นเพิ่นว่า อธิษฐานจิตไปน้ำกัน ทั้งลูกหลานเอฟที่ทุกผู้ทุกคนทางไก่ทางไก่แต่กี่พาว่าหูจักได้เอฟที่คือหนัง พอเอิ่นฉายบุญ ฉายบุญปูชีปะขาวฉายบุญปู่ตาฉายบุญปูบุญคุ้ม ลูกหลานห่วงฉาง ทางพุทธศาสนาเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ลูกหลานมาเฮ็ดมาถางแล้วลูกเด้อเพิ่นให้กินเพิ่นให้ทาน เพราะบุญบารมีเพิ่นมันจังเกิดเป็นเงินเป็นคำมากนะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
เมื่อใดเป็นเงินเป็นคำแล้วก็มาทางบุญทางบุญคือหนัง คุกนามวกฐารา ผู้ละหาราชิต ร่วมแรงร่วมใจกันลูกคนทั่วลูก ทางน้ำกันลูก บ้านเมืองเฮาจังสิอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อเอามันเป็นจังสันเป็นห้องพ่อห้องไทยเขาห้องพ่อห้องไทยให้ลูกให้เรา
ครับ
ให้ลูกให้หลาน ได้ชมห้อง ให้ดูได้ ผู้กำลังที่ใจขาดพอ ขอบนบานทานเข้าว่านตู้ขอหัวนั่นจักสิไปอาศัยไผการงานกะว่าไม่ เฮ็ดแล้วเขากะยกเลิกว่ากัน อะไรกะว่าได้ ข่าวยากมากแพง น้ำกระทำ น้ำกระท่วม แผ่นดินกระสิทะลง โรคไข้ไข้เจ็บกับมาเหลือนอีพอ เงินเข้ากับแก้วกับว่าไม่จักสิให้จังไหนว่ากัน ใจแท้ป้อนขอน้ำพอนั่นน่ะ อธิษฐานติดพอวันที่หนึ่งเฮ็ดจังไหนสิปบอย่างนี้ทิ้งได้ว่ากัน วันที่หนึ่งเฮ็ดจังไหนสิปบค่ะ เงินกับว่ามีอีพอ มีเงินดอกเดียว อยากร่วมถวาย อยากหอยอยากแขนไปนั่งเพิ่ง จังวันเหลือใจหลายเพียงเพิ่งถางหลายหลายจ้ามันพบข่ายอยากเฮ็ดน้ำเพิ่งหลายเด้ ว่ากันว่า เฮ็ดจังไหนพอ ขอจะถอกวันที่หนึ่ง แม้ว่าไม่เงินก็สิขอเช่นเขาไว้ดอกว่ากัน มาเว่าไปตาลิโตนแท้พอว่า ผู้ขาก็สิมาเฮ็ดมาถางน้ำอีพอนั่นล่ะว่ากันว่า เนี่ยก็ถือว่าไม่อยู่ผู้นั่งคง คือไปอาศัยไฟเพิงไฟเนาะ คันว่ามัน มาอาศัยไฟเพิงน้ำแม่คู่ว่ากันว่า เป็นชื่อไห้เนาะลูกเนาะ
ครับ
เป็นชื่อไห้ เป็นสะพานบุญเขาเอิ้นสะพานบุญ วันที่หนึ่งเนาะ มาอ่อนว่อนขอพอว่า จัดคิวให้ว่าเสียเอกจัดคิว90คนมาจากว่าเจ้าว่าคิว90คนให้มันทันทีมองแล้ว
ครับ
ว่าให้เกิน
90 คน
ว่าดีมาอ่อนว่อนขอพอ พ่อเกินนั่นถ้าพอว่าฐานั้นคนหลาย ผู้ขาดกับว่าไหวละวิ่งว่าค่ะว่าไหนว่าไหน
อืม
ได้เท่านั้น
ครับ
คนมันเต็มเลยลูก เอา90ไปก่อนนะลูกเด้อ
90
เพราะว่ามันเต็มคิววันที่หนึ่งคือ90ไม่ว่าลูกหลานมันหลายผู้หลายคน จากห่วงทาง จากห่วงทางที่แม่คู่ผ้าทางว่ากันบุญกระถินกระเตือนต้อหม้อไก่มาหลายหม่องไว้พอจากพอทั้งว่าทั้งว่าว่าท่าน เอาคันว่าไม่อีพอนี่ก็จักติไปเพิ่มไผว่าท่านเอา พอก็เลิกให้บักเสียงเอกจัดคิว90คนกองแล้ว
ครับ
วันที่หนึ่งน่ะรู้จักวะ
ครับปู่
เกินเมื่อไรดิมันถือว่าท่านเกินเมื่อไรเกินเมื่อไร แต่ว่ามากกับมาถือบ้านนั่นแหละ ขั้นตั้งทันว่าท่านได้ จากวัดที่ว่าท่านแล้วหรือเปล่า ให้มาบ้านเลขที่ผู้ใดพอว่าท่าน ให้มาบ้านหลังไหนพอ บ้านหลังใหม่หรือบ้านหลังเก่าของแม่คู่ว่าท่าน บ้านหลังเก่าก็570บ้านเลขที่570บ้านหลังใหม่ก็572บ้านหลังเก่าก็570มาแต่ร่วงอยู่นานหวาอยู่ได้ ไปเข้าบ้านเลขที่ ว่าหางแห้งเมื่อไรดิเมื่อไรยิ่งพอว่าดิ
ครับ
มันอยู่ข้างหลังหมอหมายว่า
ครับผม
บ้านถวายกับว่าได้ บ้านถวายแห้งไก่พัก
ใช่ครับ
บ้านวัดเขียนเอกสักปากเพราะอะไรว่าได้
<laughs>
บ้านอีนั่งหนักหน่อยกับว่าได้คือกันเพราะว่ามันว่าอะไรถิ่นนี่
เออ
มันว่าอะไรถิ่นไหมทิ้งหาว่าอะไรถิ่นไหม ไปที่ หมกละ15 บาทมันไม่ได้ทิ้งนะคิดดีๆนะ ให้คิดก่อนครับ เพราะว่ากินได้ กินได้คนไม่เงินก็กินได้คนไม่เงินก็กินได้15 บาท กินได้กินได้สองพ่อก็กินดี กินได้ก็ไก่ มาต่างว่าไก่กินนั่งสองพ่อ มาเมื่อว่ามาหาพ่อน้ำมันแต่ว่าไม่ พ่อก็เลยหายเงินไป95 บาทไปเติมให้มันเต็มถังพอ95 บาท เติมให้มันเต็มถังพอว่ากันถึงแล้ว เอาไปค้าเดี่ยวกับพ่อหรอกไอ้นั่งเขาพ่อเอาไปค้าเดี่ยวกับพ่อพ่อว่า
อืม
เจ้าเผากลับมา ไปทักกัน หายมาเหมือนฟันคือนึงจังมาหาพ่อบอกไอ้นั่งของพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เจ้าพ่อพ่อคาน้ำมันกับว่ามึง พ่อก็หายไปแค่95 บาท ได้แค่นั้น หาเพื่อได้ถือว่าจังไหน มาเองนั่งหลักมาขันข้าวระวะ อันนี้เขาเองนั่งหลักมาขันข้าวระวะแล้วขอจังถึงเงินพระวระวะเว้น ฮะ แต่งคือเขาหนังก็ฮะว่าเป็นนะ เขาบอกเสียงเอกคือว่ามีนะบ่า
<laughs>
มันคือว่ามีเขาบอกเสียงเอก
ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ปู่
ถามว่ามันว่าไม่ละไง
<laughs>
บาดใจแค่มันว่าท่านถือ
<laughs>
มันว่าไม่เลยคิดไว้ในใจเดี๋ยวพ่อ
ครับ
ว่าปากทื่อๆ
<laughs>
ว่าท่านว่าทื่อๆจะเอาจังๆว่าท่าน
<laughs>
มาเขาเองนั่งกองกอยมาว่า จ้า คักแน่ คักแน่ ปิดไว้ไหมไม่ปิดไว้ไหมไม่
อืม
ได้คัก
ให้คักนะปู่
คักแน่ ของความมุ่งมั่นปรารถนาที่คิดไว้
สาธุจ้ะ
ตามสัญญาตามสัญญานะ
ครับ
จ้า
ตามสัญญานะ ได้แล้วหรอ
ครับ สมัย
ไม่พูดว่าเก็บคอ
ต้องดา
งวดที่ว่าแห้งต่อไงก็เขาพอ แห้งที่ไงก็ไม่ว่าค่ะอีนั่ง
ครับ
จ้า
กองกอยว่า
จ้า
ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วหรือว่า
ครับ
ดา
อันนี้ดาพารวย
จ้า
ไม่ใช่นางสีดานะดาพารวยว่าค่ะ อีนั่งดา เป็นอย่างคือฉันแถพอถาม ไปวัดฉัน วันนั้นคือฉันลูกว่าได้ฉันพอเสียงวัดต่างฉัน ว่ามันเป็นอีหยังคือฉันคืออย่างหยัง วัดว่าได้ฉันแบบพอวัดเป็นน้ำเสียงเขา คันเสียงดีก็เป็นแม่คู่เท่านั้นตัวว่า ก็เป็นนักร้องเท่านั้นตัวพอที่ได้มาเป็นดาผ้าด้วยที่ว่าฉัน
จ้า
เสียงว่าดีก็ตามถ้าพ่อภาพมันดีอยู่ว่าฉัน ว่าคักว่าแน่เนาะ
ครับ
แตงโม
ให้ไม่ถกไม่หนักไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อ
ที่ได้บ่ปูวันที่หนึ่งนี่
ให้ลูกเด่นเป็นทุกข์ถามว่าจิตจากไปแม่นไปพอแม่นดูดิ
แม่นบ่ปู
นี่เหรอดิไม่เหรอเลย
มีแล้ว
จ้าสาธุปู
อย่าเผลอแล้วอย่าเผลอแล้วไม่เหรอไม่เหรอ
จ้า
ไปก็หลับ
กินค่ะแตงโมค่ะ
อันนี้แตงโมพาเราไว้ แตงโมทำไมไม่เอาบักแตงโมมาให้พ่อกินบ้าง ไม่ใช่ชื่อแตงโมว่าได้กิน